สามอีกไม้แล้วกัน เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะจ๊ะ ขออีกไม้ เอ้ย โอ้โหหรือว่าใช่ อือหือ สวย สวย อีหนู เอาพี่มงคลทำไมทำแบบนี้อ่ะ พี่ฉีกหน้าผมเฉย เริ่มไม่น่ารักแล้วพี่ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> อ๋อ พอมีหญิงแล้วทะเลาะกันเลยเหรอ เอ้ย แบบนี้ไม่เอาแล้วนะ ผมไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาแล้วนะ <laughs> ใจเย็นสนใจเกมก่อน มงคล สมโชค สนใจเกมก่อนเดี๋ยว เอ้ย ขออีกฟรีได้ป่ะ ขออีกฟรีได้ป่ะ เอ้ย เหมือนจะมา โอ้โห ใจจะขาด แค่จะช่วยตอบครับหวังดี <laughs> เอาดิ มาอีกแล้ว เหมือนมันบั๊ก พี่มงคลดูเห็นไหมลูกรักผมเป็นไง ก็บอกแล้วนี่มันลูกรักผม เอ้ย เอ้ยนึกว่ามาอีก โอ้ยอย่าทำ อย่าฉีกหน้าพ่อนะลูก อุตส่าห์มาแล้ว เอาดิ ชูก้าพัน สวยลูกมาอีกรอบ ขออีกตัว โอ้โห โคตรน่ามาอีกตัวเลยอะ สองแม่งมาอ้อล้ออยู่เนี่ย มาสองตัวตลอดเลยอะ คูณดีแล้วด้วย แก๊งเรายังไม่ทันก่อตั้งเลยนะพี่ ต้องแตกแยกกันแล้วเหรอ ไม่น่าเลย <laughs> โอ้โห ไม่น่าจริงๆ เอ้ย เหลืองทั้งจอ โอ้โห ส้ม มีคูณพันแล้วนะ ตรงนี้มีคูณพันแล้วนะ จะโดนหรือเปล่า โอ้โห ว่าวให้พ่อดูอีกแล้วไอ้เด็กเวน <laughs> Sugar Rush พันจ้า พี่วิ Sugar Rush พันกำลังจ่ายเลย มาอีกแล้วเอาแล้ว พี่มงคล ดูมันทำดิลูกรัก มันมาอีกแล้ว ไอ้ลูกรักเตียอย่าทำให้พ่อขายหน้า โคตรแจ่มหมายถึงเกมใช่ไหม ฮะสมโชค พูดถึงเกมปะเนี่ยโคตรแจ่มเนี่ย โอ้ยเกือบไปแล้วด้วยดีนะกลับมาซ้ำอีกรอบ โคตรแจ่มจริงๆ เกมนะ อะไรวะนั่นเหลือจะเชื่อดูมันทำดิพี่มงคลแม็กแล้วมั้งดูดิ โคตรหน้าแม็กอะ อย่างนี้ต้องแม็กแล้วป่ะ อย่างนี้ต้องแม็กแล้วป่ะ เอ้ย เอ้ย ต้องแม็กป่ะอย่างเงี้ย ดูดิ มาดิครับ ต้องแม็กโชว์แล้วมั้ง เอ้ยกลับมาได้เกือบหลับ เกือบจะหลับ เอ้ย มาดิวะ คนครับ เอ้ยขอกำลังใจหน่อยดิโถกำลังจะแม็กเนี่ยอย่าเพิ่งเรื่องหญิงไม่เอาได้ไหม เอ้ย แม็กเกมนี้แม็ก 20,000 เท่า 25,000เออเกมนี้แม็ก 25,000ครับ โอ้โหลูกอมสวยเลยอ่ะ มาดิมะเขือ แม็กโชว์พี่มงคลไปหน่อยเด้ ใช่เข้าฟรีบ่อยมากเลยของแท้เนี่ยกำลังจ่ายเลย กำลังจ่ายเลย3ไม้ติดเลยนะ แม็กโชว์หน่อยดิวะ แม็กไม่แม็ก แม็ก ไม่เป็นล้านดิ bet แค่2 บาทเอง <laughs> นี่ bet 2 บาทเอง max ก็จะอยู่ที่50,000นะ แต่น่าจะไม่ max หรอกมันไม่ค่อย max คูณพันไม่ค่อย max เท่าไหร่ แต่ก็โอ้โห bet 2 บาทจ่าย8,000ผมว่ามันก็เต็มกราฟแล้วนะ เอาจริงแล้วอะ สวย ม่วงต่อ สวย เอ้ยสมโชคเกือบหลับแต่กลับมาได้ว่ะ พี่วีบอกแก้ว <laughs> สมโชคเกือบหลับแต่กลับมาได้ว่ะลูกรักครับ
แก้วอะไร
นะ ไม่รู้ แก้วเหรอแก้วเหรอนี่ไงล่ะม่วงต่อ แก้วไหม่ล่ะ ดาว ดาวมีไว้เบิ่งโอ้โหดาวมีไว้เบิ่งอย่างเดียว หมดยังทีสุดท้าย สวย17,000 7ลูก บาปเขาให้โอ้โห20,000เป็นไปได้ไง เอ้ย ไม่ได้ยินเสียงแอดเลยค่ะจริงเหรอ มีใครไม่ได้ยินอีกบ้าง
ไม่ได้ยิน
มีใครได้ยินไหม ได้ยินตอบหน่อยไม่ได้ยินตอบหน่อย
ได้ยิน
ได้ยินกดหนึ่งให้หน่อยดิไม่ค่อยได้ยินหรอ สุดติ่งสิ่งสุดติ่ง